นี่วิธีการแชร์นะคะทุกคน อ่า เข้าไปที่หน้าเฟซคุณพิมพ์เลยนะคะ เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย อ่า อันดับแรกนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนทางแชทก่อน เนาะ แชร์ให้เพื่อนทางแชทก่อนนะคะ อืม อ่า แชร์ให้เพื่อนทางแชทก่อนนะคะ อืม คุณแตงโมนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ก็ทิ้งระยะเวลาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาเปิดเสียงหน่อย มาดามพิมพ์พูดว่าอะไร ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งสักสามสิบวิหรือหนึ่งนาทีนะคะทุกคน พิมพ์ทักทายกัน
คนยังครองแชมป์อยู่สามารถไป search ได้ใน Business for Home นะคะ แล้วก็ พิมพ์เอ่อคุณเห็นว่าคราววัน
อ่า
เป็นระดับ
เสร็จแล้วก็อีกสักแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน เว้นระยะหน่อยหนึ่ง
นะคะ กว่า
ก็แชร์ไปหน้าเฟซนะคะ
ต้องการ
นี่วิธีการแชร์หน้าเฟซ
คัดกรองมาแล้วว่าในบริษัท
พิมพ์ชื่อซะหน่อย
นะคะแล้วก็
ให้คนอื่นเขารู้ว่า
วันสะอาดขาวสะอาดนะคะโปร่งใส
คุณพิมพ์ฝรั่งเศสนะคะ
นะคะแล้วก็คาวันก็ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไม่ใช่เอาเงิน
อืม
จ่ายคนใหม่
ไหนเนาะ
เสียแพ็กเกจจ่ายเงินค่าแพ็กเกจครั้งเดียวสามารถ
อ่า เสร็จแล้วก็กดโพสต์ไปค่ะ
ทำงานอยู่นะคะคุณเอาเงิน
อ่า แล้วก็เว้นระยะอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะทุกคน ค่อยแชร์ไปตามกลุ่มนะคะ แล้วก็ อ่า ถ้าใคร
คาวันก็ไม่เอานะคะ
ต้องการแชร์ลงไลน์กลุ่มคุณก็กดแชร์ตรงนี้เนาะ
มันแล้วแต่คุณจะ
แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ค่ะ อ่า อันนี้เราช่วยกันเนาะในทีมบ้านดิจิทัลกรุ๊ปกดคัดลอกลิงก์ค่ะ เสร็จแล้วก็ออกจากหน้านี้ไปก่อนเนาะ ไปที่แอป ไลน์ ค่ะ
นะคะออนไลน์นะคะเรา
ไปที่แอป ไลน์ นะคะ
ตัวเองนะคะเข้ามาทำ
อ่า เสร็จแล้วก็ไปที่กลุ่ม อันนี้เป็นการช่วยเหลือกันในทีมนะคะ นี่คุณพิมพ์ไลค์ อ่า คุณพิมพ์ ไลค์ค่ะ อันนี้คือวิธีการที่เราช่วยกันแชร์ บอกกันในไลน์กลุ่มนะคะ เพื่อที่จะได้ไปช่วยกันพิมพ์เพิ่ม engage เนาะ อ่า แล้วก็กลับมาหน้าเดิม แล้วก็คลิกเข้าไป
ยังไม่พูดอะไรมากเนาะเพราะเราต้องไปไปเรียนรู้ไปศึกษาระบบใหม่ก่อน
อ่า เสร็จแล้วก็
พันสี่ร้อยบาทไม่ใช่สี่พันนะคะ
อีกสักพักหนึ่งค่ะทุกคน
มันจะมีหลายอย่างอะทุกคน
เราค่อยแชร์ไปตามกลุ่มนะคะ อ่า แชร์ไปที่กลุ่ม แต่เราก็ต้องดูก่อนนะว่าแต่ละกลุ่มนั้นอ่ะ เขาให้เราแชร์ไลฟ์สดได้ไหม
สวัสดีค่ะพี่
นะคะ
สวัสดีค่ะคุณยุพินนะคะ
อ่า
นะคะเนี่ย
อันนี้พี่ก็จะแชร์ไปกลุ่มสังคมสร้างสุข สังคมสร้างสุขนี่คือเป็นกลุ่มที่พี่สร้างขึ้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแชร์ได้นะคะ